ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกบนเวทีเลยว่าเออเราทีมงานเบื้องหลังเนาะเราก็ไม่คิดว่าจะแบบมี
ครับ เออ
เอ่อคนเห็น
อืม
คุณค่าของพวกเราขนาดนั้นเพราะส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันแต่เบื้องหน้าเนาะกับผลงานที่ออกไปพอได้รางวัลนี้รู้สึกว่า
ครับ อืม
ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามีแรงในการทำงานเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเอออย่างน้อยว่า
ครับ
ยังมีคนที่เห็นคุณค่าของพวกเราอยู่เห็นเอ่อความยากลำบากความเหนื่อยความต่อสู้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ เออ ครับอย่างพี่นิวก็เป็นเหมือนอยู่เบื้องหลังแต่ว่าผลักดันอุตสาหกรรมซีรีส์วายให้มันก้าวแบบ
อืม อืม
worldwide เลยเนาะครับ
ใช่ครับก็พยายามแบบอย่างที่บอกแหละว่าพอกระแสซีรีส์วายมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะนิวก็อยากให้รู้สึกว่าซีรีส์วายของไทยหรือซีรีส์ของไทยเองอะมันมันต้องเติบโตไปทิศทางที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วยมันไม่ใช่แค่เหมือนสมัยก่อนเนาะที่เป็นแค่ละครตบตีแย่งชิงแล้วให้มันมีเส้นเรื่องอื่นๆให้มีเอ่อ
อืม
conflict อื่นๆนอกจากเรื่องความรักกันบ้างแล้วก็เอ่อคุณภาพของ
ครับ
production ต่างๆที่ให้เทียบเท่ากับต่างประเทศได้ขึ้นสักนิดก็ยังดีอะไรเงี้ยเราก็พยายามอยากผลักดันคุณภาพพวกเนี้ยให้มันดีขึ้นด้วยครับ
เอาจริงๆถือว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงเพราะว่าซีรีส์ตอน
สูงเนาะ
ใช่ครับคือการแข่งขันค่อนข้างสูงมากด้วยความที่
นี้เยอะมาก
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วอ่าถ้าพูดถึงในโซนเอ่อส่วนของซีรีส์วายอย่างเดียวเนาะ
อ่า
มันเริ่มมีหลายๆประเทศที่เริ่มเข้ามาจับหรือผลิตซีรีส์วายแข่งกับประเทศไทยเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองเราก็ต้องแบบผลักดันหรือพัฒนากันให้ให้ให้ก้าวกระโดดด้วยเหมือนกัน
มันทุกมันทุกมิติเลยนะทั้งทั้งวิธีการถ่ายทำกระบวนการถ่ายทำเนื้อ
เออ
ใช่ใช่ครับมันทุกๆมิติ
เรื่องเส้นเรื่อง
ทุกเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเองเรื่องเอ่อทีม Production เองหรือ จะเป็นฝั่ง Post Production หรือตัดต่อหรือทุกๆอย่างอะครับ quality มันต้องแบบ ไปได้ไกลกว่านี้ได้แล้วใช่
ทีเนี้ยเราได้รางวัลมาแล้วอะครับความกดดันใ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 นครั้งต่อไปกับเรื่องต่อไปเป็นยังไงบ้าง
ยัง เออ ที่จะทำ
จริงๆ ใช้คำว่าไม่ได้กดดันเพิ่มขึ้นแต่ว่าเหมือนเป็นกำลังใจในการทำทำงานมากขึ้นดีกว่าครับแล้วก็ทุกๆเรื่องอย่างที่เราเคยสัมภาษณ์มาทุกๆครั้งเลยเราพยายามจะ
เออ
พัฒนาซีรีส์ของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเรื่องอะครับคือเหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นในแต่ละเรื่องเก็บประสบการณ์เพราะฉะนั้นเรื่องต่อๆไปที่เราทำมันก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันใช่ครับไม่อยากทำไปแล้วถอยหลังลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ครับ
feel แบบ เขาเรียกขี่หลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วมันก็ต้องแบบลุยกันต่อ
เออ
go on กันต่อใช่
เออ
แต่ว่านอกจากว่าเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยเออซีรีส์ทำออกมาอย่างมีคุณภาพแล้วเนี่ยคุณดันดาราให้ดังเออตลอดเลยพี่นิว
เนาะ ของพี่นิว
ครับ
<laughs> ยังไงซิเคล็ดลับเคล็ด
เอาจริง
มีทริคเคล็ดลับอะไรไหมพี่นิวมันบางทีมันยากนะกับการที่จะ
ลับ
ๆอุ๊ยของนิวอะคืออย่างเวลานิวทำงานกับนักแสดงใช่ไหมครับไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นิวจะดูใช้คำว่าอะไรอะดูเคมีดูความเป็นตัวแล้ว
ปั้น เออ
ใช้คำว่าอะไรดีอะ
มัน
อะไรที่น้องมีเสน่ห์อะ
เออ
เราดูเสน่ห์จากนักแสดงเป็นหลัก เราค่อยมาประยุกต์เข้ากับตัวละคร เพื่อให้เวลามันออกไปแล้วมัน shining ที่สุด คนดูรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากที่สุดประมาณนั้นมากกว่า พยายามจับจุดตรงนั้นของนักแสดงมาใช้ครับ
แสดงว่าการ cast นักแสดงมันเป็นสิ่งสำคัญมาก
เป็นสิ่งสำคัญมาก เรื่องการเลือกนักแสดงคือเป็นอะไรที่แบบ ถ้าต่อให้เขาสวยหล่อขนาดไหนแต่ถ้ามันอยู่ผิดที่ผิดทางอะ
เนาะ
มันก็ไปต่อไม่ได้ สู้เอาเขามาอยู่ในที่ที่มันถูกที่ที่ควรกับเขาอะนิวว่ามันสามารถดันเขาไปได้ ไม่จำเป็นต้องตัวหลักด้วยนะ คือบางคนเหมาะกับคู่สองหรือคู่สาม
เนาะ
ถ้าเล่นแล้วมันทำให้ไปได้นิวว่า
มัน
ไปมันเอื้อกันดีกว่าครับ
เออ มีตอนนี้พี่นิวกำลังทำหรือปั้นโปรเจกต์อะไรอยู่ที่เราจะได้เห็น
ตอนนี้ก็โฟกัสแค่องศาศูนย์เลยครับแล้วก็รอของ
บ้างไหม เออ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามชมเพราะ
เออหลายคนแบบอยากเห็นของพี่เออ
spoil เหรอ ไม่ spoil หน่อยเหรอ
ไม่ spoil หน่อยเหรอพี่นิว
spoil ไม่ได้
คู่ไหนมีคู่ไหนที่
spoil ไม่ได้ เดี๋ยวเขาปรับ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
หาเรื่องให้ฉันแล้วไงพี่นิวบอก
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ต้องรอแบบว่าแถลงข่าวเดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์ไงถ้าเรา spoil ไปก่อนคนมันก็จะแบบอ่ะรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออสู้สู้แบบเปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์เลยดี
เออ
เอาแน่นอน
กว่า
เออ
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์แน่นอนครั้งเนี้ย
เออ
จริงๆนิวยังเซอร์ไพรส์เลยตอนรู้แบบอ้าวได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
หนักใจไหมหนักใจไหมถามเลย
ไม่หนักใจเลยรู้สึกสนุกและ enjoy กับโปรเจกต์ที่ได้มามากๆ
ๆเรื่องเซอร์ไพรส์นี้มีอะไรใหม่ๆบ้าง
เออ มีอะไรที่เออพี่นิวที่แบบว่าพอจะพูดได้กับ
เออ
ไม่ได้แล้ว
ขีดวายไม่ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
พูดยากมากเลย
พี่นิวอยากพูดนะเหมือนอยากพูดนะเฮ้ย
มัน
เฮ้ย
อยากรู้ไหมอยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลย
คือพูดนิดนึงอ่ะรู้เลยว่าแบบ
คืออะไรเหรอ
มันคืออะไรอะไรเงี้ย
โอเคต้นปีรู้เรื่องไหมต้นปีต้นปีพูดได้ไหม
อ๋อต้นปีรู้ไหมหรือปลายเลยหรือปลายปี
น่าจะเร็วกว่านั้นน่าจะเร็วกว่านั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวรองานแถลงข่าว จี เอ็ม ที วี
อ๋อ
เออ
รู้รู้พร้อมกันรู้พร้อมกัน
เออ
พี่นิวถามหน่อยปีนี้นี่คือรางวัลซีรีส์วายแห่งปีแล้ว
อืม
มีแบบซีรีส์ในดวงใจของปีนี้บ้างไหมคะ
ปีนี้เหรอ
ที่ที่ที่ทำไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ที่ทำไปแล้ว
ที่ทำของตัวเองเหรอ
เออ
องศาศูนย์เลยครับ มันคือที่สุดแล้วคือ ตอนด้ายแดงอ่ะ มันก็ว่าที่สุดของตอนนั้นแล้ว ตอนนี้มันก็ที่สุดกว่าในในตอนนี้อะไรเงี้ย
เออ ในองศาสู
เพราะว่า ด้วยความที่แบบเส้นเรื่องยากขึ้น การถ่ายทำที่มันพยายามพัฒนามากขึ้นอีก
เออ
หรือรวมถึงเพลงที่เราใช้ออร์เคสตราจริงๆ รวมถึงทุกๆองค์ประกอบที่เราพยายาม เอามาอยู่ในองศาศูนย์ให้มันดีที่สุด แบบนี้ดีกว่า อืม
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าพูดถึงซีรีส์ในปีนี้ที่ได้ดูอะค่ะถ้าเป็นของคนอื่นมีแบบว่าอะไรที่แบบว่าโอ๊ยชอบอกชอบใจติดใจอะไรเงี้ย
เออ มันคลาสกับพี่นิว
ถามตอนนี้ช็อต feel เลยอะ
อ่
เออ
นึกไม่ออก
า
นึกก่อน
มันมีเรื่องนึงเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
หอมกลิ่นความรัก
อ๋อนี่ไง
เป็นเรื่องที่เราดูแล้วรู้สึกว่าแบบอยากทักไปด่าผู้กำกับมากแบบ มึงเกินเบอร์อ่ะ มึงเล่นอย่างนี้แล้วคนอื่นทำไง คนอื่นก็ตายดิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
feel แบบ เอ้ยวันนั้นทักหาตีเลยวันที่ปล่อย trailer มาตีมึงเล่นแรงมากเลยนะกูไม่เล่นด้วยละ
เออ
แล้วแบบเออมันทำ
คือแบบ
เขาทำดีมากจริงๆครับความผิดของเขาเป็นเรื่องที่แบบ
เอออืม
คือเรา คุยกับเขามาตั้งแต่ช่วงที่เขากำลังหาทุนหานู่นนั่นนี่โดนหลุดออกจากที่เดิมแพลตฟอร์มเดิมอะไรเงี้ยจนต้องหาทุนใหม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาพยายามแบบสู้กับโปรเจกต์นี้มากและตั้งใจทำมากๆเราเห็น
เออ
พอเห็นผลงานออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเออมันคือสิ่งที่เขาตั้งใจจริงๆแหละ
อืม
แล้วมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่แบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ
เนาะ เออ นิวอ่ะให้พี่นิว
ฝากถึงซีรีส์วายที่แบบว่า
ฝาก ซีรีส์วายหน่อย
แน่นอน
ก็
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์เลยแล้วก็งานพี่นิวด้วยค่ะองศาสูง
ซอฟต์พาวเวอร์แล้ว เออ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงเอ่อ
ซอฟต์พาวเวอร์
ทีมผู้จัดแล้วกันนะครับก็ ซีรีส์วายมันมันไม่ใช่แค่มีกระแสแล้วไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับคือสุดท้ายแล้วอะคนที่มาดูซีรีส์วายอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราใส่อะไรที่มี
เออ
ความเป็นไทยหรือใส่สอดแทรกอะไรสักหน่อยอะนิวว่าอันนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ถูกต้องจริงๆเพราะว่าบางคนคือไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
เออ
มีแค่ซีนเลิฟซีนแล้วมันดังแล้วก็บอกว่าฉันคือซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเอาจริงการทำซอฟต์พาวเวอร์จริงๆมันคือการ
เออ
ไม่ใช่ขนาด
สอดแทรกความเป็นไทยสักอย่างเพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้จักเรามากขึ้นมากกว่าครับแล้วอยากให้พัฒนาคุณภาพกันมากกว่าที่จะพัฒนา
เออ ทั่วโลก
เอ็น ซี หรือว่าเลิฟซีนหรือเซ็กซีนหรือว่าคนดูมันไม่ได้อะไรมันได้แค่ความฟินแต่สุดท้ายแล้วดูดูไปก็คือจบก็คือจบแล้วได้แค่นั้นโดยที่มันไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องกันไปอีกครับก็อยากจะฝากตรงนี้มากกว่า
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณพี่นิวครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะค
ยินดี
ครับ
ะ
ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยคร
พี่นิวเดี๋ยวให้พี่นิวัถ่าย
บ